สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่กลอนประตูจากด้านนอกนะครับ กลอนแบบนี้นะครับปกติกลอนแบบนี้ที่เราใส่กันก็คือกลอนแบบนี้ต้องใส่อยู่ในห้องใช่ไหมครับตัวห้องถ้าตัวเราอยู่ด้านนอกเราจะใส่ยังไงพอดีมีคนถามมานะครับหลังจากที่ดูคลิปหลายๆคลิปของผมไปเรื่องการเสริมกลอนประตูนะครับหรือการพวกป้องกันการปลดล็อกกลอนประตูนะครับ พวกคลิปเนี่ยครับผมก็จะลงไว้ให้ดูนะครับ พอดีเขาถามมาอย่างนี้กลอนแบบนี้ถ้าเขาล็อกเองจากด้านนอกโดยไม่ต้องไปกวนคนด้านในนะครับพอดีเขาเอาอยู่กับแฟนสองคนเวลาออกไปทำงานเพราะเขาอยู่กะดึกตอนกลางคืนนะครับต้องออกจากบ้านประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขาไม่อยากปลุกแฟนเพราะแฟนต้องทำงานตอนเช้าใช่ไหมครับ เขาก็เลยถามผมถ้ามีวิธีนะครับลงทำคลิปให้เขาดูหน่อยวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับพอเขาบอกถ้าไม่ใส่กลอนนะครับตัวเขาเองก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับแฟนนะครับถ้าออกไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ปลอดภัยเขาก็เลยต้องปลุกแฟนขึ้นมาเพื่อให้ใส่กลอนประตูตัวนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกวิธีขั้นตอนการใส่กลอนประตูโดยที่เราอยู่ด้านนอกห้องเราก็สามารถใส่กลอนประตูนี้ได้นะครับเพียงเรามีเชือกนะครับ เส้นเดียวเราก็สามารถทำได้แล้วเชือกให้มันเหนียวหน่อยนะครับ เหนียวนิดนึงเราก็สามารถใส่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะครับว่าเนี่ยใช้เชือกเส้นเดียวนะครับจะทำยังไงสามารถได้ใส่กลอนประตูจากด้านนอกได้นะครับไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ เราจะใช้เชือกนะครับ นี่ เปิดประตูก่อนนะครับ จับกลอนฮะเห็นไหมครับมันจะมีติ่งๆนี้ จับให้นี่ครับ ตรง เพื่อเหมือนทำการล็อกอย่างนี้นะครับ จับให้ตั้งตรงก่อนปึ๊บ เอาเชือกเลยเชือกที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้ดูอย่าขาดง่ายนะ คล้องมาเลย นี่ แล้วก็รูดแนบไปกับประตูด้านหลังนะครับนี่ รูดแนบไปเลยอย่างนี้นะครับ และเราก็ออกไปนอกห้องเลย มาเตรียมปิดประตูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ แนบอย่างนี้ แล้วก็ปิดประตูเลย เดี๋ยวเรามาทำการดึงกันนะครับเนี่ยปิดประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงนะ นี่นะครับ แล้วเราก็ดึงเชือกออกเลย ดึงเชือกออกเลยแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในการล็อกประตูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยล็อกประตูเรียบร้อย ใครก็เข้ามาไม่ได้แล้วอันนี้นะครับเหมาะกับพวกอยู่ตามหอนะครับหรือเงี้ยบางทีทำโอทีอย่างเงี้ยอยู่ตามหออยู่ตามโรงงานทำโอทีไม่อยากปลุกแฟนให้มาล็อกก่อนนะครับหรือเรา แฟนเงี้ยแฟนผู้หญิงใช่ไหมครับผู้ชายออกไปทำงานตอนกลางคืนเงี้ยเราจะล็อกให้เราก็ทำการอย่างนี้ก็ได้นะครับล็อกไม่ยากนะครับล็อกก่อนอย่างนี้ทำอย่างเงี้ยปุ๊บใครก็เข้าไม่ได้เลยนะครับง่ายๆลองไปทำดูนะครับเพื่อ save แฟนเราที่พักผ่อนอยู่ในห้องนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ